แจนทานอาหารเสริมและวิตามินมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยวัดผลได้เลยว่าเอ้ยสิ่งที่ทานไปมันมีประโยชน์จริงๆหรือเปล่ารู้ตัวอีกทีค่าตับขึ้นสูงปรี๊ดโชคดีมากที่วันนี้ได้รับความ
รู้
เพียงแค่คุณนะคะ
รู้ใหม่
ใช้นิ้ววางลงไปบนตัวเครื่องและรอ สิบห้า วินาที ก็สามารถรู้ผลได้เลยค่ะว่าอาหารเสริมที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันช่วยส่งเสริมให้สุขภาพหรือว่าระบบภายในของเราเนี่ยดีขึ้นได้จริงไหม
โดยปกติเราจะวัดค่าต่างๆนี้เสียค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นเลยนะคะทุกคนและรอนานมาก
เดี๋ยวมาวัดค่ากันนะคะว่าแบบจะได้สีอะไร อันนี้ Biophotonic Scanner ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่า เอส สามที่เราเชื่อมากอุ้งมือได้เลย มาลุ้นกันนะคะว่าสีอะไร
สีเขียวคือค่าต้านอนุมูลอิสระของเราอยู่ในขั้นที่ดีนะคะ
เฮ้ย
แต่ว่าก็จะยังดีได้อีก เขาอ่านออกมาเป็นตัวเลขเลยนะคะว่าเราได้ค่าอนุมูลอิสระเท่าไหร่
เขียวตรงกลาง
บอกเลยว่าเครื่อง Prism ไอ โอ ฉลาดมากนะคะ เพียง สิบห้า วินาทีก็สามารถรู้ได้เลยว่าในร่างกายเรามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วเขามีผลวิจัยมายืนยันเยอะแยะมากมายนะคะ และแจนเป็นกลุ่มแรก ๆ เลยที่ได้ลองเครื่องนี้นะคะแจนจะทดลองกับตัวเองแล้วจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะโดยส่วนตัวแจนชอบมากอะไรที่วัดผลได้ทั้งชีวิตทานวิตามินมาไม่เคยวัดผลได้เลยค่ะ
นะคะ นะคะ ได้
สิ่งนี้ล่ะค่ะจะมาวัดผลเกี่ยวกับสุขภาพของเราบริษัทนะคะท้าเลยว่าถ้าเราทานวิตามินของเขานะคะ
ทางบริษัท
ที่เป็นตัว LifePak แล้วมาตรวจกับเจ้าตัว Prism ไอ โอ ตัวนี้นะคะ แล้วค่าไม่ขึ้นเนี่ยเขายินดีคืนเงินเลยต่อใต้คอมเมนต์นะคะ
ไปอ่าน